แชร์หน้าจอนิดนึงนะครับ แชร์หน้าจอเป็น Google Search ครับ โอเคครับ เวลาเราเข้ามาที่หน้าของ Google นะครับ เวลาเราเข้ามาที่หน้าของ Google เนาะ ส่วนที่มันเป็น Searching อะครับ มันจะอยู่บริเวณด้านบนอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเข้าตรงอื่นมาอาจจะมีให้เราพิมพ์เพิ่มเติมเนาะนะครับ เทคนิคแรกที่จะพูดกันในวันนี้นะครับ ก็คือเทคนิคการค้นหาข้อมูลด้วยนะครับคำพูดนะ หรือว่าการใช้เครื่องหมายคำพูดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ต้องการจะค้นคำว่าฟีเจอร์ใหม่ของ iPad OS นะครับ อาจารย์ก็จะใช้เป็นเครื่องหมายคำพูดนะครับ เหมือนที่เขาพูดเมื่อกี้เลยนะครับ ฟีเจอร์ใหม่เนาะ ฟีเจอร์ใหม่ โทษทีนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ iPad นะครับ iPad sorry นะครับ รีบจัด iPad OS นะครับ อันนี้เราระบุแบบเจาะจงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคที่1นะครับ ถ้าเราต้องการ search หานะครับคำที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะคำที่เราทราบข้อมูลอยู่แล้วว่าเราอยากได้ข้อมูลแค่คำคำนี้นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ iPad OS อย่างเงี้ยครับ เราก็จะใช้อยู่ภายใต้เครื่องหมายคำพูดเนาะ เคสที่2นะครับ ก็คือในกรณีที่เราต้องการจะขยายความในส่วนของการค้นหาเนี่ย เราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือคำว่า or ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ต้องการหา นะครับ ข้อมูลที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่ในแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ในช่วงฤดูหนาวเนาะอาจารย์อาจจะ search ว่าเที่ยวนะครับ เที่ยวหน้าหนาว เที่ยวหน้าหนาวแล้วก็อาจจะเป็นเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ หรือนะครับใช้เป็น or นะครับ กับแม่ฮ่องสอนนะครับ นะครับ ก็จะได้ข้อมูลที่ ขึ้นมาทั้งตัวเชียงใหม่แล้วก็ตัวแม่ฮ่องสอน เพราะว่าถ้าสมมุติเราระบุไปแค่เชียงใหม่วรรคแม่ฮ่องสอนเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ขึ้นข้อมูลที่ ทั้งสองส่วนนะครับ อาจจะเลือกแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่2นะครับ เราใช้ตัว or มาเป็นตัวเชื่อมได้นะครับ เทคนิคที่3นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการหาเว็บไซต์ใกล้เคียงนะครับ ถ้าเราต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาใกล้เคียงนะครับ ให้เราใส่คำสั่งนี้ลงไปนะครับ ก็คือคำสั่ง relate นั่นเองนะครับ L นะครับ L E R E L A T E D นะครับ relate เนาะตามด้วยโคลอนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการหาที่ relate กันกับ เว็บไซต์ iPhonemod.net เนาะแล้วก็พิมพ์ iPhone mod.net นะครับ ก็คือเหมือนกับหาที่มันใกล้เคียงกับเว็บนี้นะครับ ที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกันเนาะก็จะได้ข้อมูลออกมาอย่างเช่นเว็บชื่อว่า iPhone Droid นะครับ Mac Thai นะครับ appdisquire.com หรือว่า Facebook ต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญคือคุณอย่าลืมใส่ ที่สำคัญอย่าลืมใส่คำว่า relate เข้าไปนะครับ relate เนาะสำคัญนะครับ ตรงนี้เนาะถ้าต้องการหาข้อมูลที่ใกล้เคียงกับเว็บไซต์ที่ใกล้เคียงมีเนื้อหาใกล้เคียงกันนะครับอันถัดมาครับถ้านักศึกษาต้องการหา คำจำกัดความของคำศัพท์บางคำเช่น define นะครับ ให้เราใส่คำสั่งชื่อว่า define เนาะ define นะครับ colon นะครับ แล้วตามด้วยคำคำนั้น เช่น ต้องการหาคำว่าคอมพิวเตอร์ก็ define นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้หานิยามคำศัพท์ครับ ก็จะได้คำศัพท์ของคำว่าคอมพิวเตอร์คืออะไรออกมานะครับ หรือถ้าอยากจะรู้คำว่าสมาร์ทโฟนแล้วก็ define colon ตามด้วยคำว่าสมาร์ทโฟนนะครับ เนี่ยครับอุ้ยสมาร์ทโฟนพิมพ์ผิด นี่นะครับ ก็จะได้นิยามความหมายทั้งคำอ่านแล้วก็คำแปลนะครับโอเคเนาะเทคนิคที่ 4 นะครับ เทคนิคถัดมานะครับ เป็นเทคนิคที่ 5 นะครับ เทคนิคที่ 5 นะครับ ค้นหาคำที่ต้องการระบุไว้ใน URL นะครับ ให้ใช้คำสั่งชื่อว่า all นะครับ all a l l นะครับ all in นะครับ all in เนาะนะครับ all in แล้วก็ตามด้วย URL colon ครับ all in URL นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าค้นหาคำที่ต้องการระบุไว้ใน URL อย่างเช่น หาไว้ใน URL ที่ชื่อเว็บเมื่อกี้เลยนะครับ iPhone นะครับ mod เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีคำที่ปรากฏอยู่นะครับตก L ไปนะครับ โทษที เนี่ยครับ ก็จะได้เว็บไซต์ตัวนี้ครับขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้นะครับ ทบทวนนะครับ ตอนนี้เราไปถึงเทคนิคที่ 5 นะครับ เทคนิคแรกเราใช้เครื่องหมายคำพูดใช่ไหมครับ แทนในส่วนคำที่เราต้องการเฉพาะเจาะจงนะครับ อันที่ 2 เราสามารถใช้คำเชื่อมก็คือ or เข้ามาช่วยได้ อันที่ 3 นะครับ ถ้าอยากหาเว็บไซต์ใกล้เคียงให้ใช้คำว่า relate นะครับ เติม ed แล้วก็ colon relate แปลว่าความสัมพันธ์นะครับ colon แล้วก็ตามด้วยเว็บไซต์หรือว่าเว็บไซต์ที่เราต้องการจะหาเนาะ อันที่ 4 ค้นหาคำที่เป็นคำจำกัดความใช้คำว่า define colon นะครับ อันที่ 5 นะครับ หานะครับคำที่ต้องการระบุไว้ใน URL ก็เลือกเป็น all in URL colon นะครับ ตามด้วยชื่อของ URL นั้นนะครับ อันถัดมาเราสามารถค้นหารหัสไปรษณีย์ได้ อย่างเช่นเราต้องการหารหัสไปรษณีย์ของ ที่มทรธัญบุรีใช่ไหมครับ เราพิมพ์ 12110 เข้าไปปึ้งนะครับ กด enter เราก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ มันเป็นตู้ปนของ เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ไปรษณีย์ที่ธัญบุรีอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถ search หาได้นะครับ อันถัดมานะครับ เราสามารถหาสถานะของเที่ยวบินได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเที่ยวบินของเรามันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันหยุดบินเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาเที่ยวบินหรือ flight บินไปค้นหาบางทีอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ขออนุญาต search จากเที่ยวบินที่มันบินอยู่ตอนนี้แล้วกันเนาะ อย่างเช่น BR 211นะครับ บินจากไต้หวันมาดอนเมืองนะครับ เนี่ยครับของ EVA Air เนาะนะครับไทเปก็คือไต้หวันเนาะนะครับ flight วันศุกร์เวลา 8:25 น.นะครับ ก็ยังคงมีบินอยู่นะครับถ้ามันหาไม่เจอมันจะขึ้นเป็นอย่างอื่นนะครับก็คืออาจจะขึ้นเป็นแนะนำในเว็บพันทิปไปนะครับแต่ว่าด้วยประสิทธิภาพของตัว Google นะจริงๆมันสามารถ search หาได้เลยนะครับว่า flight นี้มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับหรือว่ามันบินในช่วงไหนนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติอาจารย์หาเป็น flight VZ 304 VZ 304เนี่ยเป็น flight บินที่บินจากกรุงเทพไปฮ่องกงตอนนี้รู้สึกว่าจะ ยังไปได้อยู่นะครับยังมีของไทยเวียดเจ็ตอยู่เนาะ VZ 304นะครับอันนี้ก็สามารถ search ได้ในช่อง search ปกตินะครับถ้าเราอยากได้เคสของนาฬิกาจับเวลาเราพิมพ์คำว่า stopwatch นะครับ stopwatch ปุ๊บเราก็จะได้ stopwatch นะครับ stopwatch อันนี้นาฬิกาจับเวลา อันนี้ก็จะแนะนำนะครับแต่จริงๆมันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เป็น tool ที่ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับใช้ในการจับนาฬิกาจับเวลาออนไลน์ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะคิดเลขได้ด้วยนะครับใน Google อย่างเช่นเราพิมพ์10บวก10อะครับมันก็จะโชว์เป็นเครื่องคิดเลขแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็มีผลลัพธ์ให้นะครับ หรือถ้าอยากจะเพิ่มเติมไปกว่านั้นอย่างเช่นการ ใช้การคำนวณหา ทิปอะครับ service อะเนาะเราอาจจะพิมพ์คำว่าทิปแล้วก็ calculator เนาะแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับก็จะเป็นเว็บที่จริงๆมันจะมีขึ้นตรงนี้เนาะนะครับก็จะเป็นเว็บที่สามารถที่จะคำนวณค่าทิปต่างๆได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับนอกจากนี้นะครับใน Google ยังทำอะไรได้อีกเนาะถ้าเราอยากหาข้อมูลที่เป็นไฟล์ต่างๆเนาะอย่างเช่นเราหาข้อมูลที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับสมมุติว่าต้องการหาข้อมูลที่เป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็ ชนิดไฟล์เป็นสมมตินะครับเป็นไฟล์ PDF แล้วก็วรรค PDF ปกตินะครับ เนี่ยครับมันก็จะได้ข้อมูลที่เนี่ยครับ type มาเป็นชนิดไฟล์ที่เราต้องการจะหา ได้เลยก็คือนี้เป็นการซอสที่ใช้ระบุในเรื่องของไฟล์นะครับก็สามารถหาได้ตั้งแต่ไฟล์ PDF นะครับไฟล์ document เนาะ doc อย่างเงี้ยครับไฟล์ .doc นะครับไฟล์ Excel ก็จะเป็นXLSX สมมตินะครับเป็นไฟล์ Excel นะครับถ้าเป็น PowerPoint ก็จะเป็น PPT อย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บนะครับก็จะได้ข้อมูลตรงตามที่เราต้องการมากขึ้นนะครับถ้าเราอยากได้คำเฉพาะเจาะจงเราพิมพ์ไปตามที่เขาบอกเลยครับ มันทำอะไรได้อีกนะครับนอกจากนี้ก็สามารถหาเวลาได้ด้วยนะครับที่ปักกิ่งสมมติว่าเวลาที่เมืองจีนเราพิมพ์ไปครับเวลาที่จีน เอาที่ไหนดี เอาเวลาที่ญี่ปุ่นแล้วกันเนาะที่ญี่ปุ่น มันก็จะโชว์เลยว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้อยู่ที่ 17:10 น.อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะบอกชัดเจนเนาะหรือสามารถแปลงสกุลเงินได้อีกนะครับ เช่นเราบอกว่าพันแสนวอนเนี่ยเท่ากับกี่บาท แล้วก็พิมพ์แสนวอน แสนวอนก็ได้ครับเฉยๆปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าอ๋อแสนวอนตอนนี้เท่ากับ 2,883.22 บาท ก็สามารถใช้ Google Search ได้หมดนะครับตอนนี้นะครับฟีเจอร์ค่อนข้างจะครอบคลุมมากขึ้น จริงๆสามารถดูรอบหนังก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่กล้าจะให้ดูรอบหนังเนื่องจากว่าตอนนี้มันหลายธุรกิจมันปิดลง เพราะฉะนั้น Google มันจะหาไม่เจอ นะครับอ่ะมาดูไฮไลท์นิดนึงเนาะสามารถดูอะไรได้อีกนะครับ ดูสภาพอากาศครับ เช่น วันนี้ฝนตกไหมนะครับ ฝนตกไหมเราก็พิมพ์ไปนะครับ มันก็จะขึ้นเลยครับว่าอ๋อที่บ้านอาจารย์เนี่ยนะครับอยู่ที่อุณหภูมิ 33 องศาเซลเซียสนะ โอกาสฝนตกอยู่ที่ 24% นะครับ แล้วพรุ่งนี้ล่ะ เชียงรายเชียงใหม่ฝนตกไหมพรุ่งนี้เชียงรายนะครับ ฝนตกไหม แล้วก็พิมพ์ไป มันก็จะขึ้นว่าสภาพอากาศของจังหวัดเชียงรายตามที่เราต้องการจะหา นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ หาเที่ยวบินเรียบร้อยคิดเลขได้โอเค ในส่วนของตรงที่เราแชร์ให้ท่านดูเนี่ย ท่านสามารถที่จะเอาไปใช้หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อีกอันนึงที่ขอเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการค้นหาภาพนะครับ อย่างเช่นเราหาภาพทะเล เรา search คำว่าทะเลเสร็จปุ๊บนะครับ เราเลือกไปที่ค้นรูปนะครับ ค้นรูปนะครับ เพื่อที่จะดูภาพพวกนี้ใช่ไหมครับ เป็นภาพทะเล แต่เราสามารถหยิบใช้เครื่องมือพิเศษได้อีกนะครับ เราคลิกตรงเครื่องมือนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเอาขนาดแบบไหน สีเป็นอะไร อย่างเช่นเราต้องการแค่สีขาวดำอย่างเงี้ยครับ มันก็จะซอสให้เฉพาะทะเลที่มีไทป์เป็นสีขาวดำนะครับ ส่วนประเภทนะครับ ประเภทตรงนี้นะครับ ก็เลือกเป็นลักษณะของภาพ clip art ภาพวาดลายเส้นหรือไฟล์ .gif ได้หมดนะครับ เวลาก็สามารถระบุได้นะครับ ว่าเราจะหาเมื่อที่มันมีการใส่ข้อมูลมาเมื่อไหร่นะครับ สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ครับ มันจะมีลักษณะของสิทธิ์ในการใช้งานนะครับ ตอนนี้มันขึ้นว่าทั้งหมดเนาะ จริงๆมันมี 2 กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มที่เป็นสัญญาอนุญาต Creative Commons นะครับ กับตัวที่เป็นโฆษณาสัญญาอนุญาตอื่นๆนะครับ ตัว Creative Commons License นะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับ ขออนุญาตให้ดูตัวนี้เนาะ ตัวนี้ครับ เราเรียกว่าเป็นตัว <coughs> ขออนุญาตเรียกมันว่าเป็น Creative Commons นะครับ Commons เนาะ หรือว่าสัญญาอนุญาตให้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ที่เปิดนะครับ ให้โอกาสแก่การนำผลงานเหล่านี้ไปใช้นะครับโดยไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ถือว่าไม่ได้เป็นการละเมิดอะไร ซึ่งจะมีสัญลักษณ์อยู่ 4 ส่วนด้วยกันตัวนี้เป็น Creative Commons นะครับ ใช้สัญลักษณ์เป็น CC นะครับ CC นะจำไว้นะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้ครับ มันมีความพิเศษตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปนิดนึง ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์แรกครับเป็นคำว่า by นะครับ เราสามารถแสดงที่มาและอ้างอิงนะครับ เราเรียกว่าเป็น attribute ประเภท by นะครับ อนุญาตให้ผู้อื่นทำซ้ำได้ครับ แต่ต้องมีการระบุนะครับว่ามาจากที่ไหนนะครับ อันที่ 2 ก็คือไม่ใช้เพื่อการค้าครับ เราสามารถทำซ้ำแจกจ่ายได้หมดเลยครับ แต่ว่าห้ามเอาไปขายแค่นั้นเองนะครับ อันที่ 3 คือไม่ดัดแปลงนะครับ ไม่ดัดแปลงคือสัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับเนาะ อนุญาตให้ทำซ้ำแจกจ่ายหรือนำผลงานไปใช้ได้ แต่ห้ามดัดแปลงไปจากสัญลักษณ์เดิมนะครับ อันที่4นะครับเป็นลักษณะของอนุญาตแบบเดียวกันก็คือเหมือนคล้ายๆกับตัว C กลับด้านมีลูกหัวมีลูกศรนิดนึงเนาะ ตัวนี้ก็คืออนุญาตให้ผู้อื่นแจกจ่ายงานดัดแปลงเปลี่ยนรูปและต่อเติมได้ เฉพาะกรณีที่ชิ้นงานดัดแปลงนั้น เผยแพร่ด้วยสัญญาอนุญาตที่เหมือนกันทุกประการกับงานต้นฉบับ หมายความว่าถ้าเขาไม่อนุญาตคุณก็จะไปใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือ 4 สัญลักษณ์หลักเนาะที่เราจะปรากฏอยู่ใน ตัวที่มันเป็น Creative Commons นะครับ ลองดูนะ ทีนี้ด้านล่างครับ เราอาจจะมีตัวสัญญาที่ใช้ร่วมกันอื่น ๆ อีกนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ อย่างเช่นในภาพเนาะ อันแรกเลยมีทั้ง CC มีทั้ง BY หมายความว่า CC BY คือให้เผยแพร่ดัดแปลงโดยต้องระบุอะไรครับที่มานะครับ CC BY แต่ต้องระบุที่มา CC BY SA ครับ ระบุที่มาด้วยนะครับ แล้วก็มี SA บอกท้ายก็คือเขาบอกว่าและต้องเผยแพร่งานดัดแปลงโดยใช้สัญญาอนุญาตเดียวกัน ก็คือยึดตามประกาศตัว Creative Commons เดียวกันนะครับ ตัวที่ 3 ตัวนี้ครับเป็น by ND ครับ by ND ก็คือห้ามดัดแปลงนะครับ เผยแพร่ได้ครับ ระบุที่มาด้วยแล้วก็ห้ามดัดแปลง ถ้าเป็น by ยังไงมี by ก็คือต้องระบุที่มาครับ แต่มี NC ก็คือเขาบอกว่านะครับ ดัดแปลงโดยต้องระบุที่มาแต่ห้ามใช้เพื่อการค้าครับ ก็คือ non commercial นั่นเอง อันถัดมาครับก็คือนะครับเป็นรูปคนก็คือ by เนาะเป็นรูปดอลลาร์แล้วขีดก็คือใช้เพื่อการศึกษาครับไม่ใช้เพื่อการหาประโยชน์ในเชิงการค้า แต่มีลูกศรกับทิศทางนิดนึงก็คือ ต้องระบุที่มานะครับ แต่ห้ามใช้เพื่อการค้า และต้องเผยแพร่งานดัดแปลงโดยใช้ภายใต้อนุญาตชนิดเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือ SA แหละเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายครับก็คือมีทั้ง by มีทั้ง NC มีทั้ง ND เนาะBY นี่ก็คือต้องระบุที่มาอยู่แล้วเนาะนะครับแต่ห้ามดัดแปลงนะครับ ห้ามดัดแปลงก็คือ N ห้ามดัดแปลงคือ ND นะครับ แล้วก็ใช้เพื่อการค้า ห้ามใช้เพื่อการค้าก็คือ NC นะครับ เพราะฉะนั้นตอนสอบดูสัญลักษณ์ notation ดีๆนะครับ อันนี้อาจารย์เน้นย้ำเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งภาพนี้ไปให้ในไลน์กลุ่มนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไว้ทบทวนนะครับ ถึงตอนนี้นักศึกษามีคำถามไหมครับ เกี่ยวกับตัว การใช้ Search Engine มีไหมครับ?